นมัตถุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย May I pay my homage to the Triple Gem, the Buddha, the Dhamma, the Sangha, Friends in Dhamma. จากนี้ไปก็จะได้เป็นช่วงการนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา แล้วก็ฟังธรรมะ ท่านใดที่สะดวกอยากจะนั่งสมาธิ ก็สามารถนั่งได้เลย นั่งกับพื้น นั่งบนเก้าอี้ กำหนดหลับตาลงเบาๆ เสร็จแล้วตั้งสติของเราดู ที่ท้องพองท้องยุบหรือที่ลมหายใจเข้าออก นี่เขาเรียกว่าการเจริญสติ เจริญคือทำให้มี ทำให้ดี ทำให้มีกับทำให้ดี ยิ่งขึ้น สติ คนเราแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเรามีการฝึกฝน สติก็จะเกิดมีมากขึ้น So now it's time to meditate and also to listen to a Dharma talk. And if you would like to join meditation, you can start meditating now. สำหรับวันนี้ก็จะได้นำเอาเรื่องที่ได้ พูดไปเมื่อวานมาเล่าสืบต่อกันไป And again today I will talk about the principles or the virtues that should be practiced. And yesterday I talked about the four sublime abidings or Brahma Vihara. And today I'm going to talk about the four principles that bond the community members together. But I will be speaking in Thai language first. วันนี้จะได้นำเอาเรื่อง สังคหวัตถุ คือเป็นธรรมที่สืบเนื่องกันกับพรหมวิหาร ทบทวนให้ฟังนิดนึงว่าพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างหนึ่งคือเมตตา เมตตาคือความรักมีความปรารถนาดีหวังดี การุณาคือความสงสาร มุทิตาคือความเบิกบานพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สุดท้ายอุเบกขาความมีใจเป็นกลาง อธิบายขยายความเพิ่มเติมว่าความมีใจเป็นกลางนั้นเพื่อให้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้น เหมือนกับคนผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีครอบมีครัวเป็นของตนเอง เขาอยู่ดีมีสุข ต่างคนต่างก็อยู่ทำหน้าที่ของตนเองไป นานๆอาจจะได้มีโอกาสพบปะกันสักทีหนึ่ง ในฐานะคนที่อยู่ที่เป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกประสบความสำเร็จมีครอบครัวอยู่ดีมีสุข เราก็มองดูด้วยความสงบคือไม่ไปเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการไม่ไปก้าวกายแทรกแซง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านอุปมาเหมือนกับคนที่ขับเกวียน คนที่ขับเกวียนเมื่อวัวที่ลากเกวียนนั้น เดินอยู่โดยเสมอแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรคือนั่งเฉยๆวัวก็จะลากเกวียนไป นี่ก็คือการอุปมาว่าอุเบกขานั้นคืออะไรคืออย่างไร คือเมื่อเห็นเขารับผิดชอบตัวเองได้แล้ว นะก็เราก็มองดูเฉยๆหรือในบางกรณีอย่างเช่น ลูกของเราไปทำผิด อย่างเช่นไปปล้นไปฆ่า ถูกตัดสินลงโทษตามความผิดที่ตัวเขานั้นกระทำถึงแม้ว่าพ่อแม่อยากจะช่วยลูก แต่เมื่อลูกของเรานั้นไปทำความผิดต้องรับ โทษตามกฎหมายของบ้านเมือง เราก็ต้องทำใจก็คือวางอุเบกขาเอาละในเมื่อเขาทำเหตุอย่างนั้นเราก็ต้องยอมรับกันไปนี่ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งของอุเบกขา หลังจากที่เรามีธรรมะทั้ง4ประการนี้แล้วก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐาน พอมีพื้นฐานในใจแล้วก็แสดงออกมาเป็นการกระทำหรือพฤติกรรม พฤติกรรมที่ว่านี้ก็คือการบำเพ็ญสงเคราะห์คือปฏิบัติตามหลักการสงเคราะห์ คำว่าสงเคราะห์ก็คือช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระหรือ ให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์แล้วแต่จะว่ากันไป ในทางพระพุทธศาสนาหลักธรรมข้อนี้เรียกว่าสังคหวัตถุ สังคหวัตถุคืออะไรคือธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคน ประสานคนในชุมชนให้มีความรักมีความสามัคคีต่อกัน นี่เรียกว่าสังคหวัตถุ สังคหวัตถุมีอะไรบ้าง 1. ทาน โยมทั้งหลายเนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่างดีทานคืออะไรทานก็คือการให้ คือการแบ่งปันการแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ ไม่ใช่ให้อย่างเดียวเสียสละด้วย ช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง มีอาหาร มีที่อยู่เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ยารักษาโรค หรือแม้แต่สิ่งอื่น อย่างเช่น ทรัพย์สินสิ่งของ ตลอดจนถึงให้ความรู้ ให้คำแนะนำ คำว่าความรู้ในที่นี้ค่อนข้างที่จะกว้าง บางคนไม่เคยทำธุรกิจร้านอาหารมาเลย ก็เพื่อนที่เคยมีประสบการณ์ ให้คำแนะนำว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้ หรือในช่วงที่ต้องเก็บกักตัวอยู่ที่บ้าน เราไม่รู้ว่าจะเคลมเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างไร มีคนที่รู้ <coughs> มาให้คำแนะนำเรา มาบอกเรา นี่ก็เป็นทานลักษณะหนึ่ง อันที่สองก็คือมีปิยวาจา ปิยวาจานี่คืออะไร คือพูดจาอ่อนหวาน พูดคำสุภาพ ไพเราะน่าฟัง ชี้แจงสิ่งที่เป็นประโยชน์ มีเหตุมีผล มีหลักฐาน ชักจูงไปในทางที่ดีงาม แสดงความเห็นอกเห็นใจ ให้กำลังใจ อย่างเวลาที่เพื่อนของเราหรือคนที่รู้จัก ประสบปัญหาประสบเคราะห์กรรม เจ็บไข้ได้ป่วย เราแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยการให้กำลังใจ แค่การถามก็เป็นชื่อว่าเป็นการให้กำลังใจบุคคลนั้นแล้ว นอกจากนี้แล้วปิยวาจายังรวมถึงการพูดให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกัน ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี หรือเกิดไมตรีจิตต่อกัน ทำให้มีความรักใคร่เคารพนับถือ และก็นำไปสู่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากยิ่งขึ้น นี่คือปิยวาจา บางคนอาจจะมองว่าทำไมข้าพเจ้าเป็นของข้าพเจ้าอย่างนี้ข้าพเจ้าเป็นคนตรง พูดตรงๆรับไม่ได้ก็อย่ารับ การพูดอย่างนี้เป็นการมองตนเองเป็นหลักอย่างเดียว อย่าว่าแต่คนเลยแต่แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังไม่ชอบถ้าเราพูดกับสัตว์ด้วยคำที่ไม่เพราะ ไม่ต้องกล่าวถึงสัตว์เดรัจฉาน มีการพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าเราด่าต้นไม้ด่าต้นไม้ทุกวันทุกวันทุกวันเราอาจจะเอามาปลูกไว้ในบ้านก็ได้แล้วทุกวันก็ไปยืนด่าไปพูดคำพูดที่ไม่ดีกับต้นไม้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราไปพูดดีๆกับมันจะเห็นความแตกต่างกันระหว่างต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ อันนี้เขาว่ากันมาอย่าเพิ่งเชื่อให้ลองพิสูจน์ดูก็ได้ ลองเอาต้นไม้เอากระถางต้นไม้ก็ได้มาสักสองกระถาง แล้วก็วางคนละมุม อีกมุมหนึ่งถ้าเราไม่ชอบด่าไม่ชอบว่าอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ ส่วนอีกมุมหนึ่งเราพอไปเจอต้นไม้ก็พูดดีๆหรือว่าสวดมนต์ให้ฟังก็ได้ เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างต้นไม้สองต้นนี้แต่อันนี้คือตามงานวิจัยที่เขาว่ามานะซึ่งก็ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ด้วยตนเอง นี่อานิสงส์ของปิยวาจา 3. อัตถจริยา อัตถจริยาคืออะไรทำประโยชน์แก่เขาคือช่วยเหลือด้วยแรงกาย ขวัญขวายช่วยเหลือกิจการต่างๆบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทั้งช่วยแก้ไขปัญหาและช่วยปรับปรุงส่งเสริมในทางจริยธรรม คืออะไรที่เป็นประโยชน์นะเราก็ช่วย อันนี้อาจจะรวมถึงการที่เราทำตัวเป็นประโยชน์แก่สังคมนะก็คือเราเนี่ยเป็นอยู่ด้วยสังคมเราอยู่ในสังคม มีอะไรบ้างที่เราจะตอบแทนสังคมได้เราก็ช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าไม่อยากจะช่วยเหลือใครข้าพเจ้าอยู่ได้คนเดียวก็ได้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมจำต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในโลกปัจจุบัน เพราะว่าเราขาดอัตถจริยา ก็คือต่างคนต่างอยู่ ทั้งนี้ก็เกิดจากความเห็นแก่ตัวของเรานั่นเอง อันสุดท้ายก็คือสมานัตตตา สมานัตตตาคืออะไร เอาตัวเข้าสมาน คือทำตัวให้เข้ากับคนอื่นได้ วางตนเองเสมอต้นเสมอปลาย ให้ความเสมอภาค ปฏิบัติสม่ำเสมอต่อคนทั้งหลาย ไม่เอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ไม่ว่าจะมีสุขหรือมีทุกข์ บางคนพอเพื่อนมีปัญหาหนีเลยนะ พอเวลาเพื่อนมีความสุขถึงไปหาอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่มีสมานัตตา พอเขาดีมีสุข พอเขาร่ำรวยมีเงินมีทอง จึงนับเป็นพี่จึงนับเป็นน้อง แต่พอเขาตกทุกข์ได้ยาก ไม่เห็นเขาเป็นพี่เป็นน้อง อันนี้ขาดสมานัตตา เพราะฉะนั้นหลักธรรมทั้ง4ประการนี้ จึงถือว่าเป็นหลักธรรมที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจคน ช่วยประสานหมู่ชนให้มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ถ้าจะพูดให้ย่อๆสั้นๆก็คือสรุปได้ว่า ช่วยด้วยทุนด้วยของหรือความรู้ 2. ช่วยด้วยถ้อยคำ 3. ช่วยด้วยกำลัง 4. ช่วยด้วยการร่วมเผชิญและก็แก้ไขปัญหา นี่ก็คือหลักสังคหวัตถุ ต่อไปก็จะได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ So now I'm gonna talk about the four principles that bond the community together. And earlier I have talked about the four sublime abidings: loving kindness, compassion, and sympathetic joy, and equanimity. Having those principles in our mind, and then we can express them outwardly in the following ways.
We can contribute to social harmony. Yes, for example, we practice in accordance with the four principles for helpful integration or qualities that bond people in unity known as the Sangha-vatthu. There are four in number. What are they? Dana, giving, by being kind, generous, sacrificing, sharing, helping, and providing assistance with the full necessity, money or material possession, including the imparting of knowledge or understanding and learning. Secondly, Piyavaja, which means amicable speech. When we speak, we should speak words that are polite, pleasant to the ear, and helpful, and that point the way to benefit, and that are based on reason and conducive to goodness, or words that are sympathetic and encouraging, speaking words that lead to understanding, harmony, friendship, and mutual love, respect, and service. Third, Attacariya, helpful action, which means help with physical service, make an effort to lend a hand to others in their activities, perform actions that are helpful to the community, including helping to resolve problems and promote morality. And last but not least, number four, Samanattata, participation. By putting ourselves in communion with others, behaving consistently and impartially, behaving equitably toward all people, not taking advantage of them, sharing in their happiness and suffering, acknowledging problems and participating in resolving them for the common good. In brief, these are to help through contribution of money, material things or knowledge, to help through speech, to help through physical action, and to help through participation in facing and resolving problems. So all of these four principles are known as Sangha-vatthu, or the principles that bond people in unity. And now we will continue meditating for 3 more minutes.
ขอเชิญทุกท่านแผ่เมตตาแล้วก็แผ่ส่วนบุญพร้อมกันนะ อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิขออย่าได้มีทุกข์อเวโรโหมิขออย่าได้มีเวรอภยาปโชโหมิ
ขออย่าได้
มีความพยาบาทอานีโคโหมิขออย่าได้มีความเดือดร้อนสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้สร้างกรรมทำเวรและรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย
อภยา
ปัจชาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนข่มเหงฆ่าเนงร้ายและป้ายสีให้แก่กันและกันเลย
อานี
คาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอิทังโนปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณทุกทุกท่าน
เจ้ากรรมนายเวร
พูดผีปีศาจเปรตทั้งหลายเทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ขอจงได้อนุโมทนา
ในบุญกุศลที่ข้า
พระเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้แล้วนี้สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ขอจงพ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่ถึงสุขขอจงได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกตนทุกคนเทอญ May I be happy. May I be free from suffering. May I be free from hatred. May I be free from hurtfulness. May I be free from troubles of body and mind. May I be able to protect my own happiness. Whatever beings there are, may they be happy. May they be free from suffering. May they be free from hatred. May they be free from hurtfulness. May they be free from troubles of body and mind. May they be able to protect their own happiness. May this merit accrue to my mother and father. May they be well and happy. May this merit accrue to my teachers. May they be well and happy. May this merit accrue to all my relatives and friends. May they be well and happy. May this merit accrue to my supporters, benefactors. May they be well and happy. May this merit accrue to all gods. May they be well and happy. May this merit accrue to hungry ghosts. May they be well and happy. May this merit accrue to my enemies. May they be well and happy. May this merit accrue to all beings. May they be well and happy. I'm of the nature to grow old. There is no way to escape growing old. I'm of the nature to have ill health. There is no way to escape having ill health. I'm of the nature to die. There is no way to escape death. All that is dear to me and everyone I love are of the nature to change. There is no way to escape being separated from them. My actions are my only true belongings. I cannot escape the consequences of my actions. My actions are the ground on which I stand. สำหรับตอนเย็นวันนี้นะมีรายการบรรยายธรรมนั่งสมาธิตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป หัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้ก็คือ Dealing with Distractions and Agitation บรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะภาษาไทยก็คืออาจจะแปลได้ว่า การกำหนดความฟุ้งซ่านและก็ความรำคาญใจ distraction ก็คือความฟุ้งซ่าน agitation ก็คือความรำคาญใจ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าฟังทาง Zoom หรือจะดูทาง Facebook Live ก็ได้ And tonight we will have a chanting, talk and meditation on Zoom at 7:30. And I will be talking about dealing with distraction and agitation. So those who would like to join by Zoom, you can get more information from the temple Facebook page. Or for those who just would like to listen on Facebook Live, you can do so. Thank you. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ